สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของชาวราศีกุมภ์นะคะ ชาวราศีกุมภ์นะคะคือ คนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ใครที่อยู่ลัคนาราศีกุมภ์นะคะ หรือว่า คุณคิดว่าคุณอยู่ราศีกุมภ์นะคะ ก็มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานจากไพ่พรหมญาณได้เลยนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ ปักหลังเดือนสิงหาคมนะคะ 15 ถึง 31 สิงหาคมการงานจะเป็นอย่างไรนะคะ เราเริ่มจากการงานนะคะ ขอให้ไพ่พรหมญาณอวยพรอวยชัยด้วยนะคะ การงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ พระรามแผงสอนนะคะ ความชัดเจนความตัดสินใจหรือวางเป้าหมายนะคะ ช่วง ครึ่งเดือนหลังเนี่ย วางเป้าหมายดีๆนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ จะมีการต้องตัดสินใจการเล็งก็เป็นไปได้ว่าอยากให้การงานไปในทิศทางไหน อยากได้งานแบบไหนนะคะ ก็ขอให้คุณมีความชัดเจนนะคะ แล้วก็ วางเป้าหมายนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการ วางเป้าหมายอยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าจะไปในทิศทางไหนก็เป็นไปได้นะคะ แล้วคุณรู้สึกยังไงเอ่ย รู้สึกสับสนไม่แน่ใจนะคะ รู้สึกเหมือนแบบกำลังคุ้นคิดไม่แน่ใจกับสิ่งที่ทำหรือเป้าหมายที่วางไว้อะ เอ๊ยยังไงแล้วจะทำยังไงดีล่ะคะเรามาดูกัน ไพ่ความไม่เที่ยงนะคะ ก็ ค่อยๆตัดสินใจไปไม่ต้องรีบนะคะ ความไม่เที่ยงอย่ามากเกินไปอย่าน้อยเกินไปนะคะ ก็ตัดสินใจให้อยู่ในความพอดีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตัดสินใจดีมีความชัดเจนวางเป้าหมายดีๆทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าความไม่เที่ยงเนี่ย มันอยู่กับที่คุณเลือกด้วยนะ จะขึ้นหรือจะลงนะคะ จะไปในทิศทางไหนอ่ะมันอยู่กับคุณว่าจะไปยังไงนะคะ ถ้าคุณมั่นใจก็ทำเลยสิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณไม่มีความชัดเจนไม่มีเป้าหมายมันก็ไปไม่ได้อะมันก็ยังอยู่ในความสับสนคุณคิดไม่ได้ทำสักทีนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์ครึ่งเดือนหลังเนี่ย ต้องชัดเจนต้องวางแผนดีๆนะคะ แล้วจะประสบความสำเร็จนะคะ จะมีความแบบ สิ่งที่คุณคาดหวังนั้นมันจะไปในทิศทางที่ดีอะนะคะ ช่วงนี้หมั่นนั่งสมาธิแล้วจะดีนะคะไพ่ฉลองนะคะ ถ้าคุณมีความชัดเจนมีเป้าหมายรอความฉลองรอข่าวดีรอการประสบความสำเร็จได้เลยนะคะ ครึ่งเดือนหลังเนี่ยจริงๆมีอะไรที่น่ายินดีเข้ามานะคะ ขอให้คุณตั้งเป้าหมายของคุณมีความชัดเจนในตัวเองมั่นใจตัดสินใจให้เด็ดขาดไม่ต้องสับสนวุ่นวายใจ แล้วจะดีในเรื่องการงานนะคะ งานเกี่ยวกับออนไลน์ความสวยความงามเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยโดดเด่นมากนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูการเงินกันดีกว่า การเงินจะเป็นอย่างไรในครึ่งหลังเดือนสิงหาคมนะคะ ใครรองานอยู่จริงๆมีเกณฑ์จะได้งานนะคะก็ขอให้คุณคว้าโอกาสดีกว่าเพราะว่าคุณไม่แน่ใจอะว่าเฮ้ยเอาดีไหมงานนี้ดีหรือเปล่าจะประสบความสำเร็จไหมจะไปในทิศทางไหนคือเหมือนแบบไม่แน่ใจกับงานที่เข้ามาหรือโอกาสที่เข้ามานะสำหรับคนที่รองานนะคะเพราะฉะนั้นมีอะไรเข้ามาก็ทำไปก่อน แล้วจะประสบความสำเร็จนะคะแล้วค่อยหาลู่ทางใหม่ก็เป็นได้แล้วตั้งเป้าหมายของคุณนะคะ อ่ะ ต่อไปเรื่องการเงินนะคะการเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกพระแม่คงคาสุขกายสบายใจนะคะเงินทองหลั่งไหลเข้ามาอย่างกระเทน้ำเทท่า ไหลเข้ามาอย่างเดียวนะอย่าไหลออกเพราะฉะนั้นอย่าใจดีจนเกินไปนะคะบางทีเนี่ยความใจดีจนเกินไปของคุณน่ะมันก็ทำให้คุณเงินมันหลั่งไหลออกไปก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะก็ขอให้คุณมีความแบบช่วยเหลือเท่าที่คุณช่วยได้นะคะเพราะมีเกณฑ์เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหลั่งไหลออกไปก็ระมัดระวังเรื่องการเงินด้วยนะคะแต่อย่างไรแล้วก็จะหลั่งไหลเข้ามานะ ไพ่ใบที่2นะคะโอ้โหแพะรับบาปคุณจะรู้สึกเหมือนแบบ ทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นฉันที่จะต้อง เสียเงินทำไมจะต้องเป็นฉันที่จะต้องแบบ ใช้จ่ายเงินเพื่อคนอื่นอะไรประมาณนี้ในใครหลายๆคนจะรู้สึกแบบนี้ว่าอะไรอะไรก็ฉันทำไมฉันต้องเป็นคนจัดการ ช่วยเหลือคนอื่นนะเพราะว่าไพ่พระทักษะเป็นไพ่ของการช่วยเหลือนะคะน่าจะมีใครมาขอความช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงินในครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนี้นะคะเพราะหรือคุณจะต้องไปรับผิดชอบการเงินของคนอื่นที่เขาทำไว้แล้วมันส่งผลมาถึงคุณที่คุณต้องไปรับผิดชอบแทนอันนี้ให้ระมัดระวังนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปรับประกันใครอย่าให้ใครยืมเงินมันจะทำให้คุณรู้สึกเป็นแบบ รับผลของสิ่งนั้นๆนะคะ อ่ะแล้วคุณจะจัดการได้ไหมแล้วมันต้องทำอย่างไรไพ่ใบสุดท้ายหมุนเงินนะคะคุณอาจจะต้องสุขุมรอบคอบในการลงทุนหรือการหมุนเงินของคุณสักหน่อยนะคะ คือไม่ว่าจะ ลงทุนเงินใดหรือให้ใครยืมเงินหรือจะหมุนเงินไปในทิศทางไหนเนี่ยให้ระมัดระวังนิดนึงมีการต้องแบบ คิดก่อนใช้เงินคิดก่อนให้ยืมเงินคิดก่อนอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการเงินอ่ะไม่งั้นคุณจะมีภาวะการหมุนเงิน เข้ามานะคะ มันเหมือนลักษณะไหลไปไหลเข้าไหลออกเทไปเทมาก็เป็นไปได้ด้วยเพราะฉะนั้นต้องมีความสุขุมรอบคอบในการใช้เงินนะคะ มีสติก่อนใช้เงินแล้วจะดีนะคะ ไพ่พระยาราชสีห์นะคะ สถานการณ์มันก็มีความวิตกกังวลกับการใช้เงินกับภาวะทางการเงินนะคะ แต่มันจะมีสถานการณ์ที่มันเข้ามาแล้วทำให้ได้เงินก้อนใหญ่ด้วยเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เงินคุณดีนะคะ มันจะมีการเงินเข้าเงินออกแบบสบายใจ แต่ถ้าคุณไปช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนเนี่ย มันจะกลายเป็นหมุนเงิน เพราะขาดเงินหรือ การลงทุนที่ผิดพลาดหรือการไปรับ ภาระทางการเงินจากใครเนี่ย อันนี้มันจะทำให้คุณมีภาวะ ที่รู้สึก ไม่เสถียรทางการเงิน เพราะฉะนั้นระมัดระวังตรงนี้นะคะ นอกนั้นการเงินถ้าเกิดว่าคุณ ป้องกันตรงนี้ได้นะ การเงินคุณจะหมุนดี เงินหลั่งไหลเข้ามา โฟลว์ อ่ะ คือแบบ เงินคล่องนะคะ มันจะไม่คล่องก็อีตรงไปช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูความรักกัน ความรักจะเป็นอย่างไรชาวราศีกุมนะคะ ความรักครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนะคะ ของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ความรักพระวิษณุกรรมน่าจะมีการแก้ไขหรือว่า ปรับปรุงสถานการณ์หรือปรับความเข้าใจกันในครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนี้นะคะ ไพ่ใบที่2ว้าวพ่อแม่นางกวักมาเลยทีเดียวนะคะ โชคดีของแม่บ้านนะ ใครที่มีปัญหาความรักความสัมพันธ์ มันจะกลับมาดีแล้วนะคะ เหมือนมีการได้ปรับความเข้าใจ นะคะ ไพ่ใบที่3นะคะหนุมานนะคะ ช่วงนี้คนโสดนะคะ คุณจะมีเสน่ห์มากนะคะ เสน่ห์ของคุณเหลือร้ายนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์ความรักนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ คนที่เข้ามานะคะ มีเกณฑ์คนที่ เป็นเกิดปีวอกนะคะ เป็นไปได้เลยมีเกณฑ์เฉลิมฉลองนะคะ ข่าวดีเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครมีปัญหาอยู่จะมีการปรับความเข้าใจที่เข้าใจกันมากขึ้นดีมากขึ้นนะคะ ใครที่คบอยู่แล้วยังไม่ตกลงปรงใจ ก็มีเกณฑ์ที่จะเฉลิมฉลองแต่งงานสร้างครอบครัวเลยทีเดียวนะคะ ส่วนคนที่โสดนะคะ มีเกณฑ์จะเจอคู่สละโสดได้เลยทีเดียวนะคะสำหรับครึ่งเดือนหลังสิงหาคมของชาวปี ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ชาวราศีกุมนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ